สวัสดีครับผมซันจูนเนอร์นะครับจากช่องซันจูนเนอร์นะครับ วันนี้นะครับก็ว่างๆครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับไม่ได้ค่อยได้ทำรถไม่ได้ไล่รถนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุย นะครับ คำถามนะครับต่างๆนะครับเวลาคนจะซื้อกล่องมาใส่เนี่ยเขามีคำถามอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ใส่กล่องแล้วดียังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อัตราเร่งนะครับจะมาไวขึ้นนะครับอัตราเร่งรอบเครื่องยนต์นะครับถ้าเราขี่รถเดิมเนี่ยแล้วเราไปใส่กล่องปุ๊บเราจะรู้สึกต่างทันทีเลยนะครับ เช่นสมมุติ ลูกค้าใส่แคมมาอย่างเงี้ย เราอยากได้น้ำมันช่วงท้ายมากขึ้นเนี่ยเราก็ปรับจูนเข้าหา น้ำมันช่วงท้ายได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกลูกเล่นอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ขนาดลูกสูบที่ modify มานะครับเราก็สามารถปรับจูนเข้าหากับเครื่องยนต์ได้นะครับ แล้วก็ช่วยอะไรได้บ้างนะครับใส่กล่องแล้วแน่นอนครับปรับไฟปรับน้ำมันนะครับรอบเครื่องยนต์รอบไม่ตัดนะครับ ขี่ได้มันๆเลยนะครับ ปรับจูนได้กี่แบบนะครับกล่องก็จะมีในตัวกล่อง Standalone นะครับของ API จะมี2โหมดนะครับ ก็โหมด1นะครับเราก็สามารถปรับจูนได้นะครับตามแบบที่เราต้องการเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ2โหมดเนี่ย โหมดแรกตอนนี้กำลังฮิตเลยครับ ในลูกค้าของผมเนี่ยเขาจะมาแบบเฮ้ยพี่ผมอยากจูนสะดุดโหมดหนึ่งอีกโหมดหนึ่งเอาไปขี่ปกติอย่างนี้ก็ทำได้นะครับเหมือนกับมี2กล่องอยู่ในกล่องใบเดียวนะครับมี2โหมดก็เลือกเล่นได้นะครับ ทำเดินหอบได้ไหมทำได้ครับเดินหอบช้าหอบเร็วหอบกลางหอบโอเพ่นอะไรทำได้หมดนะครับเดินกระแทกเหมือนรถสนามอย่างเงี้ยครับทำได้หมด กล่องมีกี่รุ่นนะครับคำถามต่อมากล่องมีกี่รุ่น กล่องถ้าเอาแค่ standalone นะครับตอนนี้มีอยู่3ตัวครับจะมี 8.9 9.0 แล้วก็ 9.1 นะครับซึ่ง แต่ละตัวเนี่ยก็จะ มี ฟังก์ชันการจูนที่ต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 8.9 เนี่ยจุดเด่นของเขาคือความไวนะครับ รถในสนามเนี่ยจะนิยมมากนะครับ เพราะว่า 8.9 เนี่ย ค่อนข้างจะตอบสนองต่อการจูนได้รวดเร็วมากนะครับ 9.0 นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่า 8.9 นะครับตามรุ่นเลย ซึ่ง 9.0 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็จะมีการปรับแบบจูนมือได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจูนเองนะครับ มันก็จะมีปรับไฟช่วงต้นช่วงท้ายแล้วก็น้ำมันต้นกลางท้ายนะครับ ประมาณนี้เราก็สามารถปรับเองได้เลย ซึ่งอันนี้ผมก็ทำคลิปสอนไปแล้วครับในช่อง ซัน จูนเนอร์ นะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สีส้มเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บนึกถึงเลยว่าจะใส่พวกเวฟ MSX นะครับ เวฟ110 125 Dream Super Cub MSX นะครับเราก็จะมีเวฟ125บังลมนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดนะครับ แล้วก็จะเป็น110ตัวแรกนะครับ เวลาลูกค้าสั่งก็ต้องเลือกดูดีๆด้วยนะครับ บอกกับผมว่าเฮ้ยผมเอาไปใส่เวฟ110ตัวแรกอะไรเงี้ย ผมก็จัดของให้ถูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ 9.0 ส่วน 9.1 นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับของ API นะครับ ตัวนี้ก็จะมีบลูทูธอยู่ในตัวนะครับ มีบลูทูธทำอะไรได้จูนได้นะครับ ดู ค่าการทำงานของรถได้ดูรอบเครื่องยนต์ได้นะครับ ในโทรศัพท์เราสามารถโหลดแอปนะครับใน Play Store นะครับ ชื่อว่า API Tech นะครับ ลองไปโหลดเล่นดูนะครับสำหรับกล่อง 9.1 นะครับ เราจะเห็นค่าพารามิเตอร์ต่างๆของรถเราเลยนะครับ สามารถตั้งทิปตั้งอะไรได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของ 9.1 ก็คือในพวกเวฟนะครับ 9.1 เนี่ย สามารถ <coughs> จูน shift light ได้นะครับ มันจะเป็นไฟเตือนให้เตะเกียร์นะครับ สมมุติเกียร์1แล้วลากมา 0 ถึง 50เงี้ยแล้ว เราจะเซตให้ไฟมันกระพริบนะครับ กระพริบเป็นจังหวะ ให้เราเตือนให้เราสับเกียร์นะครับ เพื่อการสับเกียร์ที่แม่นยำขึ้นนะครับ รอบจะได้ไม่หายในช่วงสับเกียร์นะครับ แล้วก็คำถามต่อมา ราคาเท่าไหร่บ้าง โอเค ต้องชี้แจงอย่างนี้ให้ตรงกันนะครับ ผมจะไล่ตามราคานะครับ ถูกไปหาแพงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเวฟ110 125 Dream Super Cub MSX นะครับ110 ตัวแรกแล้วก็เวฟบังลมนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ หรือซื้อพร้อมจูนก็ 4,500 นะครับ ใช้งานง่ายครับก็คือถอดกล่องเดิมปุ๊บ เราก็เสียบอันนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปแทนที่กล่องเดิม กล่องเดิมไม่เสียหายครับ ไม่ต้องแปลงปลั๊กไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็จะมี 125 LED 110 ตัวใหม่ Dream Super Cub ตัวใหม่พวกนี้ครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ แต่ต้องซื้อปลั๊กแปลงชุดหนึ่งนะครับ ไปใส่นะครับ ก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นแล้วตอนนี้นะครับ สามารถเอาไปเสียบกับปลั๊กกล่องเดิมที่เป็นชิปนะครับ แล้วก็ เอาไปเสียบกับกล่องไอไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงปลั๊ก ไม่ต้องตัดสายไฟให้เสียของเดิมครับ สามารถกลับเดิมได้ 100% ครับผม เมื่อกี้เพิ่งไหนละอ๋อโอเค กล่อง 9.0 นะ 4,500 พร้อมจูนนะครับต่อมาก็เป็น 8.9 สีดำซึ่งไม่ได้หยิบมาโชว์นะครับเพราะหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูแล้วกันนะครับ กล่อง 8.9 สีดำเนี่ยนะครับ จะใส่ได้เหมือนกับกล่องส้มเลยครับจะใส่ได้เวฟ110ตัวแรก125บังลมเวฟ110 125นะครับ Dream Super Cub MSX 110 LED 125 LED Dream Super Cub LED นะครับ ใส่ได้นะครับแต่ว่าตอนสั่งซื้อก็ต้องระบุด้วยว่าจะไปใส่รถอะไรนะครับ กล่องสีดำนะครับราคาขายอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับส่วนถ้าซื้อพร้อมจูนนะครับจะอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ คิดง่ายๆครับค่าจูนนะครับถ้าซื้อกับผมไปนะครับค่าจูนผมจะขอบวกเพิ่มอีก500 บาทนะครับจากราคากล่องนะครับ วันนี้ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ฝนตกนี้มันจะไล่รถลำบากช่วงนี้ก็เลยว่างๆครับไม่ได้ค่อยอัพคลิปลง YouTube ก็เลยมานั่งทำคลิปอย่างนี้นะครับเผื่อหลายคนอยากตัดสินใจซื้อกล่องแต่ยังไม่รู้ว่าใส่กล่องไปแล้วช่วยอะไรดียังไงบ้างนะครับต่อมาครับที่ 9.1 นะครับเมื่อกี้พูดทิ้งไว้ 9.1 ราคาขายตัวนี้ครับอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่นเวฟนะครับพวกเวฟ MSX Dream Super Cub อะไรพวกนี้ครับอยู่ที่ 5,000 บาทแต่ถ้าเป็น PCX ตระกูล 150cc นะครับจำไว้เลยนะครับบัญญัติง่ายๆ 150cc ราคาเท่ากันหมดทุกคันครับ 6,000 บาทนะครับของกล่อง 9.1 นะครับมีเวอร์ชันเดียวครับสำหรับรถ 150cc ยกเว้น M Slash นะครับ M Slash จะเป็น 8.9 ก็มีครับ 8.9 ก็มี แล้วก็รถอื่นๆบางรุ่นนะครับอย่างเช่นพวก Spark อะไรเงี้ยลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ product บางตัวผมมีแต่ว่าปัจจุบันแต่ก่อนนะเคยมีครับแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่มีนะครับก็ลองสอบถามดูได้เผื่อผมจะมีตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ กล่อง 9.1 นะครับอย่างที่บอกครับจุดเด่นของเขามีบลูทูธมี shift light นะครับ หลักๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับโฉมเนี่ยจะเหมือนกับตัว 8.9 ทุกอย่างเลยแต่ว่าโปรแกรมการจูนฟังก์ชันต่างๆต่างกันกับ 8.9 นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ คำถามต่อมานะครับ วิธีสั่งซื้อนะครับวิธีสั่งซื้อก็สามารถเข้า inbox เข้าไปใน Facebook ผมได้เลยนะครับตอนนี้ผมมีอยู่3เฟซนะครับจะมีเฟซซันจูเนอร์นะครับแล้วก็ซันจูเนอร์เพเทคแล้วก็ตีซันนะครับ ซึ่งถ้าหลักๆเลยถ้าทักมาซื้อของแนะนำครับทักมาที่ซันจูเนอร์ครับค่อนข้างจะไวนะครับหรือถ้าใจร้อนโทรเลยครับเพราะว่าผมเป็นประเภทที่สายตาไม่ดีครับกลางคืนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์นะครับก็ไม่ค่อยได้ตอบแชทถ้าโทรมาก็จะไวนะครับแต่ถ้าว่างก็จะนั่งตอบให้ทุกคนนะครับ Facebook เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าชื่ออะไรบ้างก็ ฝากเข้าไป สอบถามกันได้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับผม แล้วก็ นอกสถานที่จูนได้ไหมตอนนี้จูนได้ครับแต่ว่าเราต้องคุยกันก่อนว่าค่าเดินทางเราสู้ไหวหรือเปล่าเราโอเคหรือเปล่าเพราะว่าให้ผมออกไปเนี่ยผมต้องคิดค่ารถนะครับค่าเดินทางค่าน้ำมันนะครับ ยิ่งถ้าเขตแถวบ้านเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับจะอยู่เริ่มต้นประมาณ100 200 300ครับประมาณนี้ถ้า <coughs> ลืมบอกไปว่าผมอยู่แถวบางแคนะครับอยู่ใกล้ๆกับเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็ถ้าละแวกใกล้ๆนี้ก็สามารถไปหาได้นะครับแต่ว่าต้องขอบวกค่ารถด้วยนะครับ แล้วก็ต่างจังหวัดครับไม่ต้องกลัวครับตอนนี้มีบริการคือสามารถสั่งซื้อพร้อมจูนได้นะครับเราก็ สั่งไปเลยครับพี่ผม เรา inbox มาเลยบอกพี่ผมจะเอาไปใส่ PCX เนี่ย รถผมทำข้าง open มาหัวฉีดนู้นหัวฉีดนี้โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องการอะไรก็พิมพ์รายละเอียดมานะครับเราตกลงโอเค PCX นะครับต่างจังหวัด 6,500 นะครับพร้อมจูนนะครับ ราคาเท่ากับหน้าร้านเลยครับไม่ต้องห่วงเพราะว่า ตรงเนี้ยเราจะมีคลิปสอนการใส่อยู่แล้วครับว่าเอ้ยเราซื้อไปเราใส่ไม่เป็น API ใส่ง่ายครับง่ายมากๆครับคือเราเสียบปลั๊กก็ใช้ได้แล้วครับเหมือนกับว่าเราเสียบปลั๊กไฟบ้านอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งได้ครับมีบริการจูนนะครับแล้วก็ส่งเราก็ไปติดตั้งเองครับไม่ยากครับ ส่วนสเปครถรายละเอียดรถอย่างเงี้ยเราก็คุยกันหลังไมค์อีกทีว่าต้องการอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็คำถามต่อมาครับ ทำไมต้องซันจูนเนอร์เป็นคำถามที่ดีนะครับทำไมต้องซันจูนเนอร์ ผมว่าผมทำรถมาค่อนข้างจะเยอะนะครับจูนรถ น่าจะไม่ต่ำกว่า1,000 คันแล้วครับตอนนี้ประสบการณ์นะครับความเข้าใจนะครับและอีกอย่างคือตอนนี้คือผมเองก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับก็เข้าใจนะครับเข้าใจว่าลูกค้าวัยรุ่นเนี่ยต้องการอะไรเข้าใจวัยรุ่นนะครับว่าเขาต้องการอะไร จูนแบบนี้ถูกใจแบบนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนชอบบางคนมาอยากเดินหอบหนักๆอยากเดินหอบช้าๆอยากเดินกระแทกอยากเดินเดิมๆเลยก็มีนะครับบางคนใส่กล่องนี่คือเขาต้องการจะแบบ จูนให้เหมือนรถเดิมนะครับแต่ว่าวิ่งดีกว่าเดิมนะครับเราปรับองศาการจุดระเบิดให้มันเพิ่มหน่อยนึงนะครับช่วงหัวคันเร่งเนี่ยปลายก็จะไวต้นก็จะไวขึ้นนะครับส่วนท้ายอยากให้มันไหลหน่อยแล้วก็ไปเพิ่มน้ำมันในย่านท้ายเอาได้ประมาณนี้นะครับ เพราะความเข้าใจวัยรุ่นก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังวัยรุ่นอยู่และยังไม่แก่นะครับก็ ลองดูครับลองตัดสินใจดู คำถามต่อมาครับ ค่าแรงสำหรับคนที่มีกล่องอยู่แล้วเท่าไหร่ ค่าจูนนะครับค่าจูน สำหรับลูกค้าที่มีกล่องมาเองหรือว่าไปซื้อกล่องที่อื่นมานะครับค่าจูนผมอยู่ที่800ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อกล่องจากผมไปนะครับก็อยู่ที่500บาทนะครับ เว้นนะครับลูกค้าที่ซื้อกล่องจากผมไป500บาทส่วนลูกค้าที่มีกล่องมาเองซื้อกล่องที่อื่นมานะครับก็คิด800บาทนะครับ ก็พร้อมไล่จูนวิ่งหลังถนนเทสดูนะครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนครับการันตีครับ ใส่ไปแล้วไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน100เท่าพันเท่าเลยครับ แล้วก็ การรับประกันนะครับหลังการขายเนี่ย ตัวกล่องนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่3สาเหตุนะครับ ที่ ประมาณ 3-4 สาเหตุนะครับที่ทำให้กล่องเสียนะครับ อย่างแรกเลยก็คือใช้ปั๊มติ๊กที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับปั๊มติ๊กที่กินกระแสไฟมากเกินไปนะครับทำให้ไฟมาเลี้ยงกล่องไม่พอกล่องก็อาจจะช็อตได้นะครับ อย่างที่2ก็คือใช้โปรแกรมจูนไม่ตรงครับแต่ตรงนี้จะเป็นส่วนของ tuner นะครับไม่น่าเกี่ยวกับ product นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุอย่างเช่นขับรถไปชนกล่องได้รับความเสียหายรับแรงกระแทกอย่างเงี้ยครับกล่องแล้วพอเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ เราไม่สามารถรับเคลมได้นะครับเพราะว่าเกิดจากอุบัติเหตุของลูกค้านะครับขับรถตกน้ำขับรถไปชนอะไรทำนองนี้ อย่างที่3ก็คือการต่อไฟช็อตอย่างรถลูกค้าบางคนเนี่ย เขาต่อไฟนู่นไฟนี่ไฟข้างใต้ไฟแบบ ไฟโปรเจคเตอร์แล้วมันช็อตแล้วมันลงกล่องอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ไม่สามารถรับเคลมได้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับในการ เคลมสินค้านะครับที่จะเกิดปัญหานะครับ ลูกเล่นฟังก์ชันโอเคอธิบายไปแล้วนะครับมี2โหมดนะครับแล้วก็เดินหอบท่อยิงอะไรทำได้หมดนะครับ โอเคถ้าคลิปนี้ครับ มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อยาก มีคำถามอะไรนะครับก็เม้นบอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ยินดี ตอบทุกคำถามนะครับถ้าคำถามไหนน่าสนใจนะครับผมก็จะ มาตั้งกล้องถ่ายให้เพื่อนๆเข้าใจโดยทั่วกันนะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับลองคอมเมนต์ดูครับว่าเฮ้ยผมสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล่อง API การจูนกล่องการไล่รถอะไรอย่างนี้นะครับลองคอมเมนต์ดูได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตอนแรกนะครับเพราะช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะพายุเข้าฝนตกทุกวันเลยครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้มี2ช่องนะครับมีช่อง Sun Tuner นะครับแล้วก็ Sun Tuner V2 ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน Sun Tuner V2 เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะประมาณสัก3เดือนก่อนเนี่ยช่อง Sun Tuner ช่องหลักนะครับโดนแฮ็กนะครับ ผมก็เลยไปเปิดช่องใหม่เพราะช่องเก่ามันกู้คืนไม่ได้นะครับไปเปิดช่องใหม่ตอนนี้รู้สึกจะมีผู้ติดตามประมาณ 800-900 คนนะครับประมาณนี้ ส่วนช่องนี้ตอนนี้นะครับปัจจุบันนี้ได้คืนแล้วนะครับก็ ขอบคุณนะครับทีมงานที่ช่วยตามคืนให้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ผมสวัสดีครับ
Nope.